สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTC นะครับ วันนี้อยู่กับพี่ คลิปนี้ก็เลยออกมาชี้แจงวิธีการทำกิจกรรมตัวนี้นักกันนะครับนะใครที่รอดูคลิปช่องพี่ก็ขอบพระคุณมากนะครับ คุณเหมือนแคโรลินอะไรประมาณเนี้ยนะครับอืมก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ อ่า กด ยิงเสร็จก็เอ้ยไปหาหาสมบัติเสร็จก็ เรียบร้อยนะครับหาสมบัติเสร็จก็จะเล่นต่อก็ได้เดี๋ยวจะฆ่าตัวตายก็ได้นะครับอืม อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องจิ้งจอกจันทรานะครับ อ่านี่เลยเนาะได้มาแล้วนะครับกล่องจิ้งจอกจันทรา อ่ะประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบกิจกรรมตัวนี้หรือไม่นะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยวคลิปหน้ารับรองว่ามีอัปเดตมารีวิวอีกแน่นอนนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ารีบมาอัปเดตกิจกรรมให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ